เอาเลยฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมาแล้วนะฮะกับรายการ ZoneHaTV นั่นเองนะครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม Cooking Papa ยินดีต้อนรับเข้าสู่ใน part ที่ 6 นั่นเองนะฮะกับวันที่ 11 ของในเกมใช่เป็นเวลาโอ้โหเวลาโคตรไวเลย <laughs> อย่าเพิ่งนะพี่ร้านอย่าเพิ่งปิดขออนุญาตรับลูกค้าแป๊บหนึ่งนะฮะในวันนี้เราจะทำอะไรนะครับในวันนี้เราจะทำการเปิดเมนูใหม่เว้ยใช่แต่ก่อนที่เราจะเปิดเมนูใหม่นั้นเราก็ต้องมีเงินตราก่อนใช่ไหมคุณผู้ชมผมเหลืออยู่50 บาทมันจะไปเปิดอะไรได้วันนี้เหลือ50กว่าบาทเองไม่ใช่กว่าบาทดิ50 บาท50 <laughs> บาทถ้วนเลยอะไรวะเนี่ยและนั่นก็คือความยากของเรานั่นเองนะฮะก็คือเราต้องห้ามเจ๊งเว้ยเราต้องได้กำไรเว้ยเราต้องขายดิบขายดีเพื่อที่เราจะไปเปิดเมนูใหม่ๆโดยวันนี้ผมจะต้องหาตังค์หลักๆเลยคือหาตังค์เพื่อที่เราจะไปปลดล็อกเมนูใหม่เพื่อที่เราจะมาขายให้คุณลูกค้าใช่เพราะถ้าร้านเรามีเมนูใหม่ๆมากขึ้นแน่นอนลูกค้าเราสั่งได้หลายแบบเราก็จะได้เงินมามากขึ้นรวมถึงความปวดหัวกับพ่อครัวด้วยแหละนะ <laughs> อันว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะได้เงินกลับมาเท่าไหร่หรือว่าจะเสียไปเท่าไหร่ให้ตายเถอะ <laughs> สวัสดีครับคุณพี่ครับวันนี้อากาศดีหรือเปล่าครับ
อากาศก็ไม่ดีเท่าไหร่นะคะก็ร้อนๆหนาวๆนะคะเหมือนจะเป็นไข้นะ
อะไรวะ
เอาเป็นว่าฉันขอสั่งกับข้าวหน่อยละกันนะคะเอาเมนูผัดหอยลายที่รสชาติจืดๆจืดๆที่หนึ่งนะคะ
หอยลายรสชาติจืดๆจืดๆนะครับแล้วคุณจะพูดตามลูกค้าทำไมเนี่ยได้เลยครับผัดหอยลายรสชาติจืดๆจืดๆนะฮะได้เลยนะครับจืดๆก็คือจืดแค่ไหนต้องใส่เกลือไหมใส่เกลือนี่ถือว่าผิดไหมไม่รู้มาทำให้ดูกันดีกว่านะครับปาดเข้าไปปาดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็ต้องใส่น้ำมันนี่น้ำมันหล่อลื่นนะครับเอาไว้ขับเคลื่อนนะฮะรถจะได้วิ่งแล้วไม่ใช่คนละน้ำมันกันนี่ชิบหาย <laughs> มันน้ำมันหมูน้ำมันพืชเว้ยหอยลายนะครับเขาให้เงินมา20กว่าบาท เราต้องใส่พอดีพอดีนะอย่าเยอะจนเกินไปโอเคอ่ะ17 17หอยลายจืดจืดนะฮะใส่ เกลือนิดนึงนะฮะใส่เกลือนิดนึงเดี๋ยวเขาหาว่าเราลืมใส่เกลือ จืดๆนะแล้วก็แค่นี้ใช่ไหมคุณลูกค้าจัดไปเกลือผมใส่แล้วนะเว้ยอย่าบอกว่าไม่ใส่งกเกลือใส่เพิ่มก็ได้ใส่เพิ่มก็ได้มา โอเคน่าจะพอดีใช่แล้วมันน่าจะพอดีและน่าจะดีพอนะฮะคุณลูกค้ารอสักครู่นึงนะครับไฟต้องอยู่ระดับกลางๆอย่าเป็นสีแดงถ้าสีแดงนี่ไม่ <laughs> ไม่คือแหลกไม่ได้โอเคจัดใส่จานปั๊บเข้ามา คุณลูกค้าต้องชอบและถูกใจแน่นอนครับกับร้านแม่สีนวลวันนี้นะขอนำเสนอเมนูสุดฮอตสุดฮิตของร้านก็คือหอยลายทรงเครื่องอะไรวะเนี่ยพูดมากลูกค้าเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวความโกรธ63 <laughs> ลดลงเรื่อยๆแล้วใจเย็นเอาคุณลูกค้ากินปั๊บใส่เกลือเยอะขนาดนี้จะ <laughs> เอ้ยมันเยอะเหรอโอ้ยมันจะมีตังค์ซื้อวัตถุดิบกูไหมเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่า warm แล้วกัน <laughs> แต่ก็ยังบอกรายได้ติดลบนะโอเคคือยังไงอ่ะคือคุณจะไม่จ่ายตังค์ผมเลยเหรอเฮ้ยโอ้โหคุณลูกค้านี่เข้าข่ายหลอกแหลกฟรีหรือเปล่า <laughs> อะไรวะไม่เป็นไรว่าอีกคนนึงเชิญครับลูกค้าอ้าวขาดทุน32 บาทเดี๋ยวกูเปิดร้านวันเดียวกูขาดทุนเลยคืออะไรเพิ่งเปิดร้านไม่ใช่เหรอเดี๋ยว เดี๋ยวทำไมวันเดียวโอ้โหรับลูกค้าเดียวโอ้ยไม่นะ ตังค์เหลือ17 บาทแล้วกูจะเอา <laughs> โอ้ยไม่มีตังค์ซื้อของอ่ะเหลือ17 บาทไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยพ่อครัวฝึกหัดฝากกดไลค์สักคนละหนึ่งทีนะฝากด้วยนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยซื้อค่อยซื้อร้านเราวันที่12แล้วฮะร้านเราต้องไม่เจ๊งเว้ยจำไว้ร้านเราต้องไม่เจ๊ง <laughs> สวัสดีครับคุณป้าคนนี้แหละฮะสุดยอดแห่งความเรื่องมากของปัตตภี <laughs> หยอกหยอกคุณป้าผมหยอกเล่นนะ
สวัสดีจ้า ฉันจะสั่งหอยลายผัดพริกเนี่ยนะเสฉวนนะ2ที่นะเอาแบบเผ็ดกลางๆอ่ะนะ
หอยลายผัดพริกเสฉวนเหรอครับได้เลยนะฮะ2ที่นะให้มา61 บาทนะขูดกระทะก่อนเลยเอาแบบเผ็ดกลางนะครับคุณให้มา60 บาทนั่นก็ต้องทำจานละประมาณ29 27 28 บาท นะจานแรกล่อไปเลยลืมใส่น้ำมันพืชอีกแล้วขอโทษที <laughs> จับใส่เข้าไปเลยนะครับประมาณ20 กว่าบาท ประมาณนี้นะต่อจานอีก แล้วก็ใส่พริกเขียวนะครับ เดี๋ยวมันจะเกินราคาละแล้วก็พริกแดงเผ็ดกลางนะเผ็ดกลางโอเคประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็เกลือนิดนึง ผัดเลยแล้วกันตอนนี้ตกจานละ30 กว่าบาทตอนนี้ผมขาดทุนแล้ว1จาน <laughs> ขาดทุนไปแล้ว1จานหวังว่าคุณลูกค้าจะชอบใจนะเว้ย มีจานหนึ่งผมต้องลดวัตถุดิบนิดนึงนะครับไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะคุณลูกค้าจะยอมหรือเปล่านะ คือผมใส่จานที่ไปเยอะมากนะพี่ๆก็ไม่แบ่งเอาแล้วกัน <laughs> มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะเรียบร้อยครับสุกแล้วก็จัดใส่จานเลยละกันนะไป1จานมาจานที่2นะครับใส่น้ำมันเข้าไปฟับเทน้ำมันพี่โอเคจานนี้ต้องใส่หอยประมาณสัก25 25 25อีกอันนึงเป็น50 50โอเคแล้วก็ใส่พริกหยวกเข้าไปนะครับแล้วก็พริกแดง เผ็ดกลางนะเผ็ดกลาง แล้วก็เกลือนิดนึง57 บาทเราจะได้กำไรประมาณ3 บาทนะฮะนี่ยังไม่รวมค่าแก๊สกูเลย <laughs> มันจะได้กำไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะค่าเช่าอีกโอ้โหรู้สึกวุ่นวายกับชีวิตจริงๆเลยนะว่าจะมีตังค์ไปซื้อวัตถุดิบไหมเนี่ย <laughs> เรียบร้อยสุกแล้วจัดใส่จานหวังว่าคุณลูกค้าจะชอบถูกอกถูกใจนะครับมาเลยปั๊บ อร่อยมากสองเมนูนี้คืออะไรที่เตี๋ยว <laughs> ได้กำไรโว้ยเอ้ย นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเก็บเงินจากอีป้าคนนี้ได้ <laughs> แม่งเอ้ย
อันนี้ใช่ไหมเซเชิญครับเชิญครับได้ยินมาว่าหอยลายผัดพริกหยวกที่นี้เนี่ยอร่อยมากฉันขอลองหน่อยได้ไหมนะ
ได้เลยครับได้เลยหอยลายผัดพริกหยวกที่หนึ่งนะครับได้เลยฮะ ง่ายๆโอ้ให้มา30 บาทเลยเหรอ รับประกันความอร่อยและความคุ้มค่าจากร้านนี้นะครับนี่เรามีเงิน59แล้วเว้ยเอ้ยก็คือเขาให้เงินมา30นะครับเราต้องใส่หอยลายเข้าไปนะครับอ้าวลืมใส่น้ำมันเดียวกู <laughs> หอยลายผัดพริกหยวกนะครับใส่เข้าไปนะครับสักประมาณ23นะครับแล้วก็พริกหยวกเยอะหน่อยเยอะหน่อยเยอะหน่อย27 27ได้เยอะแล้วนะแล้วก็เกลือ หอยลายผัดพริกหยวกใส่เกลือนะครับไป ไม่รู้ว่ากูทำถูกเมนูป่ะน่าจะถูกแหละ <laughs> ไม่ถูกนี่ก็เข้าเนื้อนะเข้าเนื้อจริงๆรอแป๊บหนึ่งนะคุณลูกค้านะสักครู่หนึ่งนะครับเรียบร้อยฮะจัดใส่จานนะครับหวังว่าคุณลูกค้าจะถูกใจเข้ามาใช้บริการร้านแม่สีนวลนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับไปเลยปั๊บเอ้ย สุดยอดได้กำไรรัวๆเว้ยวันนี้ <laughs> ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะฮะ ได้กำไรได้กำไรฉันเริ่มเจอ ทำไมกูยังติดลบอยู่ทำไมกูยังติดลบอยู่ <laughs> เดี๋ยวตังค์กูลดลงเรื่อยๆเลย แต่ไม่เป็นไรเราเริ่มรู้คอนเซปต์แล้วเว้ยว่ามันต้องทำยังไงเราถึงจะได้กำไรเขาเนี่ยล่ะอยู่หมัดฉันละเว้ย <laughs> และผมก็ใช้วิธีการดูโฆษณายังไงล่ะ <laughs> เท่ากับว่าวัตถุดิบที่ฉันใช้ไปฉันใช้ได้แค่ครึ่งเดียวคราวนี้กำไรก็เข้าฉันนอน30 กว่าบาท <laughs> มีเงินแล้วเว้ยมาดูดีกว่าว่าร้านเราจะขายอะไรมากขึ้น มีกุ้งทรายด้วยนะฮะมีซีอิ๊วเอาอะไรที่มันถูกๆก่อนแล้วกันนะตอนนี้จน <laughs> นี่ไงผมชอบกินไข่คุณชอบกินไข่หรือเปล่านะฮะไข่เป็ดไข่ไก่นี่อร่อยมากบอกตรงสิ่งสำคัญหนึ่งก็คือผมชอบไข่เยี่ยวม้ามากเลยไข่เยี่ยวม้าหมูสับอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่ชอบเหมือนกันนะนั่นสิผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ชอบนะใครชอบไม่ชอบยังไงบอกกันได้นะว่าพี่ผมโคตรชอบไข่เยี่ยวม้าเลยเฮ้ยพี่ผมไม่ชอบกินว่ะบอกกันได้นะฮะจะรู้ไปทำไมวะเนี่ยเอาเมนูไข่แล้วกันฮะนี่ปลดเมนูไข่เลยละกันมีไข่แล้วโว้ยอัปเกรดได้ด้วยเหรอเนี่ยเอ้ยอะไรกันน่ะใช้เพชรได้อย่างนั้นเหรอเนี่ยแต่ฉันไม่มีเพชรได้ใช้หรอกนะนี่อะไรฮะของตกแต่งค่อยตกแต่งแล้วกันนะฮะตังค์แทบไม่มีแล้ววันที่13มาเปิดร้านครับสวัสดีครับคุณผู้ชายสวัสดีน้องชายฉันจะขอสั่งข้าวนิดนึงนะเอาผัดพริกหยวกที่หนึ่งนะกับหอยลายผัดพริกเสฉวนที่หนึ่งนะขอแบบเผ็ดพ่นไฟทั้งคู่เลยได้เลยครับคุณผู้ชายได้เลย <laughs> ต้องการแบบเผ็ดๆใช่ไหมผมจัดให้ฮะได้เงินมา40 บาท ต้องทำ2จานและเผ็ดมากๆด้วยผัดพริกหยวกที่หนึ่งนะครับตกจานละประมาณ17 บาทไม่เกินนี้นะครับห้ามเกินถ้าเกินเราขาดทุนนะก็ใส่พริกหยวกเข้าไปเลยเราต้องผัดพริกหยวกนะครับใส่พริกหยวกเยอะๆเผ็ดแบบพ่นไฟจัดไปใส่เยอะๆเผ็ดแบบพ่นไฟนะลูกค้าต้องการโอ้โหดูพริก <laughs> โคตรเยอะเลย ใส่เกลือไปประมาณนี้ประมาณนี้น่าจะกำลังดีโอเคจานแรกไปเลยฮะนี่คือการผัดพริกหยวกนะ แบบเผ็ดพ่นไฟเลยนะ หวังว่าคุณจะชอบนะครับคุณลูกค้าทั้งหลาย <laughs> ต้องกาไฟดีๆอย่าให้มันคืนสีแดงวงปั๊บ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 เรียบร้อยมาจัดใส่จานนะจานแรกไปแล้วฮะอีกเมนูหนึ่งก็เป็นหอยลายผัดพริกเสฉวนก็คือใส่น้ำมันเข้าไปนะครับแล้วก็ตามไปด้วยหอยลายแล้วก็พริกเขียวแล้วก็พริกแดงนะแล้วเติมเกลือเข้าไปด้วยคราวนี้เราใช้ไป17 บาทแล้วนะครับทำยังไงก็ได้อย่าเกิน40นั้นผมจะจัดประมาณสัก20หอยลายประมาณ30นะแล้วก็พริกนี่จัดไปสัก5นะพริกแดงเขาเอาพริกแดงเยอะๆเลยก็ใส่ไปสักแบบ <laughs> ให้เต็มจานไปเลยเป็นไงล่ะแล้วก็เกลือนิดนึงโอเคผัดเลยครับรับประกันได้เลยว่าคุณผู้ชายคนนี้จะถูกอกถูกใจนะครับกับร้านแม่สีนวลครั้งนี้อย่างแน่นอนนะฮะเรียบร้อยสุกใส่จานมาดูความพึงพอใจคุณผู้ชายกันแล้วกันนะครับรับประกันความอร่อยไปเลย let's go มาอะเราผัดพริกหยวกก็ได้อยู่แต่หอยลาย <laughs> เอ้ยเดี๋ยว <laughs> อะไร ขี้งกตรงไหนผมใส่ได้จะหมดแล้วนะเว้ย <laughs> สงสัยต้องกายมันดีกว่านี้เสียนะต้องขอโทษทีก็บอกหอยลายนะโอ้ให้ปลามาด้วยเหรอครับเนี่ยให้ปลามาด้วยเหรอให้ปลามาด้วยเหรอเนี่ย <laughs> เพลงโคตรเก่าเลยสวัสดีฉันได้ยินว่าเมนูนี้เนี่ยชื่อว่าสวรรค์รำแพนหรือเปล่าฉันอยากจะลองสักครั้งหนึ่งอะนะได้เลยครับพี่อร่อยหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> อ้าวสิ้นสุดเวลาทำการ <laughs> พี่คนนี้บอกเอ้ากูยังไม่ทันได้กินเลยร้านปิดซะแล้วแล้วกูก็กำไรลบ94 บาทติดลบ94กูติดลบอะไรโอ้ใช้หนี้เงินกู้ <laughs> แม่งเอ้ยว้ายจบซะแล้วฮะถ้าเพื่อนๆอยากจะดูต่อสนุกฮาๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะฮะขอบคุณมากครับ